สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะรีวิว เอ่อ ตัวนี้ก็คือ S S H Figuarts Suletta Mercury นะครับ อันนี้อยู่ในกระดาษห่อ ซึ่งกระดาษห่ออันนี้เขาเอาไว้ใช้เวลาที่เราใส่สินค้าลงไปในลังกล่องมันจะไม่ได้ขูดกันและเป็นรอยนะครับ ก็ทำให้กล่องกล่องสวยได้อยู่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่บันไดจะห่อนี้มาให้นะครับ บางกล่องเขาก็ไม่มีอันนี้เลย อ่ะก็เอาได้เลยนะครับ ชุด อ่า อันนี้เป็น Dream Toy นะครับ เป็นของตัวแทนจำหน่าย Dream Toy ของไทย อันนี้ก็จะเป็นสเกลประมาณหนึ่งต่อสิบสองครับ คือเขาไม่ได้ระบุเป๊ะนะ แต่ว่ามันเป็นแค่ประมาณเฉยๆ ก็เป็นสินค้าของทางบันไดนะครับ เป็นบันไดในกลุ่มของบันไดทามาชินะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นบันไดพาโมก็เป็นอีกเป็นอีกแขนงหนึ่ง แล้วก็ จะมีลูกเล่นที่ต่างกันอยู่ แล้วอันนี้ไฮไลท์คือเขาจะมีตัวเล็กมาให้ด้วย ซึ่งผมอยากได้อันนี้แหละ ก็เลยสั่งชุดนี้มานะครับ ก็จะมีหน้าตาอื่นที่ตัว Figure Standard อันนี้ไม่มี ก็เลยซื้อมาเล่นกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องตัวทีหนึ่ง ประมาณนี้ น่ารักมากเลยอะแต่อาจจะเทียบเรื่องสีผิวอะไรอย่างนี้ก็ สีผิวตัว Figure Standard ผมก็ทำสีไปแล้วก็สีมันก็เลยไม่ตรงกับที่เป็นจริงๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าของ Official เนี่ยเขาทำสีมาแบบไหนอันนี้แสดงว่าไม่มีแบบประกอบ เป็นมือที่มาให้ โอ้โห มีตั้งแต่ A ถึง P เลย คือกี่ข้างวะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบหก ข้างนะครับ แล้วก็นี่ อ๋อ สิบหกแหละ หนึ่งแคลร์ในกล่องมีอะไรไหม ไม่มีแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีสอนวิธีการเล่นนะครับ นี่โห มีหน้าให้หลายแบบแต่น่ารักมาก มือก็หลายแบบนะครับ อันนี้ก็มีอันนี้มือถือจริงๆก็คือบัตรนักเรียนแหละสำหรับตัวเรื่องนี้นะครับ นิ้วมือที่ติดมาให้เลยเนี่ย ปกติ default จะเป็นมือกำกันเนาะ แต่อันนี้เป็นมือแบก็ดีเหมือนกัน และอันนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์เลย คือตัว เรียกว่าอะไรดีวะ ตัว figure จิ๋วนะครับ ที่ผมงงมากเลยกล้องผมโฟกัสได้เลยเนี่ย อันนี้ก็จะมีสองสเกลนะครับ ก็มีอันเล็กไว้เล่นกับร้อยสี่สี่แล้วก็ robot ทามาชินะครับ อันนี้เป็นหนึ่งต่อร้อยเล่นกับตัว Full Mechanic แล้วก็ตัวเรียกว่าอะไรวะ ที่เป็นเหล็กอะครับ น่าใช้อันนี้ได้ แต่ไม่กล้าแกะเลยอะกลัวหาย ก็ขนาดเล็กจริง โอเค อันนี้ถาดแรกให้แม่ฝาบน ตัวมาแล้ว ชึบ อันนี้ชุดนักเรียนจะไปทางโทนสีแบบขาวฟ้านะครับ เป็นชุดแบบ เหมือนชุดเพิ่งเปิดเทอมอะชุด เพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็มีพลาสติก พลาสติกกันสีเลอะ ที่บันไดเขาใส่มาให้นะครับ เมื่อกี้ก็มีที่ผมชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นส่วน ร่องตรงระหว่างชุดอก เดี๋ยวนี้เราจะเดี๋ยวให้เปรียบเทียบกันทีหลัง มาที่ส่วนหัว อันนี้เขาทำมาดีมากเลยอ่ะ อันเนี้ยคือข้อดีของไม่ใช่ข้อดีจุดเด่นของอาจารย์ที่เป็นผู้ดีไซน์นะครับ เขาจะมี บลัชตัวแบบหางตาชมพูชมพูเนี้ยน่ารักมากเลยนะครับ ก็ ตัว Figure-rise Standard ก็ทำมาได้ดี ใส่บลัชมาด้วยเส้นผมก็ไม่คมแต่ว่าสีสวยนะ สีเป็นแดงเข้มเลยอะ หน้าตาก็ทำมาน่ารักคิ้วก็น้องทานุกิก็น่ารักดี ตัวสัตว์รักโรงเรียนไหนมีถลอกไหม ไม่มีนะครับ สมบูรณ์อยู่ ตาโรงเรียนก็ดูดี ส่วนของด้านหลังก็ มีเรียกว่าอะไรดีกว่า ลิขสิทธิ์หรอ รายละเอียดการผลิตอะไรพวกนี้นะครับ ด้านในเสื้อก็เป็นสีทองค่อนข้างสวยเลยนะข้างในเสื้อ เป็นชุด holder กางเกง จุดขยับแหละ ขยับอะไรประมาณนี้ นี่ข้อขา ข้อขาก็ปิดปิดมาดีเหมือนกันนะ ถ้ามาอย่างนี้ก็จะไม่เห็นข้อต่อ แล้วก็เป็นส่วนของรองเท้าก็มี หักปลายเท้าด้วยด้วยนี่ ชึบ ลองยืน อยากยืนให้ได้ อ่ะ ยืนได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมา เทียบกับตัว Figure-rise Standard นะครับ จริงๆราคาก็ห่างกัน อันนี้ประมาณ สองพัน ใช่ไหม สองพันหนึ่ง ประมาณนี้ ส่วน Figure-rise Standard ประมาณพันเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงสีได้ดีอะไร อ่ะ มาที่ มายืนเปรียบเทียบกันเลย ชึบชึบชึบ มาที่ส่วนสูงตัว ยืนอยู่ทั้งอยู่ ส่วนสูงเนี่ยท่อนขาของ Figure Standard เนี่ยจะยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนตัวเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะแบบว่าออกข้างมากกว่าดูสมส่วนดูเป็นเด็กมากกว่านะฮะอันนี้ดูดูเป็นสาวโตเลยอะซึ่งก็ไม่ได้ตรงกันในเรื่องเท่าไหร่หรอกเนาะ ส่วนของมือเปลี่ยนเนี่ยก็ ให้เยอะพอๆกันแหละแต่ว่า Figuarts ก็เยอะกว่า ส่วนของหน้าตา ก็ น่าจะเรียกว่าดีกว่าแหละของตัว เอส เอฟ เพราะว่า ของอันนี้มันอยู่ที่ฝีมือเราเองด้วยว่าติด decal ลูกตาได้ดีแค่ไหนนะครับ ที่ detail อื่นๆจริงๆสีเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้ติดขัดตั้งแต่ตัว Figure แล้วนะอันนี้ก็ไม่ได้มีจุดไหนที่ต่างกันเยอะ อาจจะมีข้อต่อที่แขนที่แบบว่าเป็นเป็นสองชั้นที่ทำให้ดู ปิดมากขึ้นนะครับ อย่างนี้จะเป็นอันเดียวเลยเวลา action อ่ะมันก็จะดู เวลา action แล้วมันก็จะดูแบบ แบบอย่างเงี้ยมันจะดูห่อห่อพองพอง แต่ของ เอช เอฟ มันก็ แยกชั้นไปเลยต้องต้องงอมากหน่อยถึงจะดูปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเพียงวันนี้เดี๋ยวผมเอา ลองเปลี่ยนหน้าได้เดี๋ยวมาโพสท่าดูนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ไปลองเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือแล้วก็ลองหน้าตานี้ดูก็คือน่ารักมากนะครับ เป็นหน้า หน้าเหวอ แบบดูดีอะดูดีมากอันนี้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนหน้าของอันเนี้ยมันจะ แปลกนิดนึง อันนี้เดี๋ยวผมลองลองถอดให้ดู คือก็เอาอย่างนี้ใช่ไหม มันจะมีชิ้น เรียกว่าผมด้านหน้า แล้วก็ที่คาดผมมันจะล็อกกันอยู่ ถ้าเราจะเปลี่ยนอ่ะเราก็ต้องดัน แบบงัดผมหน้าม้าออกมา โอ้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  อย่างนี้นะ เพื่อจะล็อกเอาหน้าออกมา ก็จะเป็นการล็อกทั้งหน้าทั้งหลังเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นหน้าอื่น โอ้เอายากจัง ฟิว เซหมดเลย เออ เดี๋ยวมาดู อันนี้กันก็ได้ อันนี้เขามีฐานใสมาให้นะครับถ้าใครตัดจริงๆก็วางได้เลย ผมลอง เชื่อ อ่าได้ตัวเล็กๆแหละ นี่ แล้วก็เอาไปวาง กับหุ่น อันนี้เป็น เอช จี หนึ่งร้อยสี่ นะครับ มาวันไหนดี นี่ ก็จะแบบว่า มีซูเลต้า ยืนอยู่ อุ๊ มองยากจังอ่ะ ต้องวางตรงอื่นแล้ว ไม่ work เอาหุ่นลงมายืนแล้วกัน อ่า มาวางคู่ไว้ได้เหมือนพวก อาร์ จี ที่เขาให้ตัวเล็กๆมานะครับ ประมาณนี้ สำหรับตัว ตัวเล็ก มากลับมาที่ การเปลี่ยน part หน้า ผมเอาโอ้ ลงเลย อ่ะ อันนี้นะผมจะใส่หน้านี้ ชึบ โอเค ลงแป๊กเมื่อกี้เข้าแล้ว นี่ อันนี้เป็นหน้าจริงจัง ได้มากๆนะครับ อันนี้ ก็รีวิวเพียงประมาณนี้กันนะครับสำหรับตัว เอช เอฟ Suletta ราคาไม่ได้ขึ้นมาก ไม่ได้ขึ้นเหมือนตัวหุ่นนะ ที่แบบว่า แอเรียลราคาไปไกลมากตอนแรก แต่ว่าตอนนี้ เอช เอฟ มันจะผลิตมาเยอะเลย ก็คือมีเพียงพอนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวเล็กสำหรับไปวางกับ ตัว เอช จี หรืออะไรเนี่ย ก็ซื้อตัวนี้ก็ได้ มาได้ทั้งตัวน่ารัก แล้วก็ได้ทั้งอุปกรณ์เสริมให้กับตัว หุ่นของเราด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็น่ายังหาได้ง่ายอยู่ ก็ แนะนำเลยแนะนำ สำหรับตัว Raida Collector ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ